หากคุณนั้นเคยบ่นว่าไม่มีเงินอยู่เสมอ จักรวาลก็จะพูดกลับมาว่างั้นก็เอาไปอีก ไม่มีให้เพิ่มหรอก แต่ถ้าวันนี้คุณกล้าจินตนาการว่าฉันรวยแล้ว มีเงินแล้ว มั่งคั่งแล้ว ความมั่งคั่งที่คุณฝันถึงก็จะเริ่มเดินทางมาหาคุณในทันที ทุกสิ่งในโลกนี้เริ่มต้นจากความคิด และภาพในจินตนาการก็คือเมล็ดพันธุ์ของความเป็นจริง Neville goddard ได้กล่าวไว้ว่า ถ้าคุณอยากจะมั่งคั่งและรวย คุณจะต้องรู้สึกมั่งคั่งซะก่อน ตั้งแต่ก่อนที่เงินจะมาถึงจริงด้วยซ้ำ ข้อ 1 ความรู้สึกคือรหัสลับของจักรวาล สิ่งที่คุณรู้สึกอย่างแท้จริง คือสิ่งที่จักรวาลตอบกลับไป ไม่ใช่สิ่งที่คุณพูดลอยๆ ถ้าคุณพูดว่าฉันรวย แต่ในใจคุณนั้นรู้สึกกลัว ลังเล สงสัยทุกครั้งที่เปิดแอปธนาคาร มันก็ได้แปลว่าคุณได้ส่งพลังความขาดแคลนออกไปอีกแล้ว เช่น คนที่ใส่นาฬิกาแบรนด์หรูแต่ว่าในใจรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควร เงินก็จะไหลออก จงหยุดพูดลอยๆแล้วเปลี่ยนมารู้สึกให้จริง ใช้คำพูดที่เสริมอารมณ์ เช่น ฉันรู้สึกมั่นคงปลอดภัย จัดบ้านคุณให้เหมือนคนรวย ถามตัวเองว่าวันนี้ฉันรู้สึกรวยและมั่งคั่งแล้วหรือยัง ข้อ 2 จินตนาการราวกับว่ามันได้เกิดขึ้นแล้ว Neville goddard สอนว่าให้คุณจินตนาการแบบสมจริง ไม่ใช่แค่ฝันลอยๆเท่านั้น เห็นตัวเองอยู่ในบ้านหลังใหม่ จับลูกบิด เปิดไฟ เดินในห้องนั่งเล่น ตัวอย่าง คุณอาจจะจินตนาการว่ากำลังยื่นบัตรเครดิตจ่ายเต็มวงเงิน แล้วก็ได้มันจริงในอีก1 เดือน อาจจะเป็นอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ จงใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ในการฝึกจินตนาการของคุณ หลับตาแล้วก็พูดว่าขอบคุณจักรวาล เหมือนมันได้เกิดขึ้นแล้ว ทำราวกับว่าคุณอยู่ในฉากนั้นทุกวัน จินตนาการก่อนนอนเพื่อให้มันฝังลึกลงในจิตใต้สำนึก ข้อ 3 ห้ามรอเงินเข้ามาก่อนแล้วจึงรู้สึกดี ความผิดพลาดและการตกม้าตายของคนส่วนใหญ่ก็คือ รอให้รวยก่อน มีเงินก่อนจึงจะมีความสุข จักรวาลนั้นตอบสนองต่อความรู้สึกตอนนี้ไม่ใช่ถ้ามีแล้วจึงจะรู้สึก คนที่บอกว่าฉันจะมั่นใจเมื่อได้เงิน คือการส่งคลื่นไม่มั่นใจออกไป จงฝึกรู้สึกมั่นใจทันทีที่ตื่น จงใช้คำพูดว่าฉันพอแล้ว แทนคำว่าฉันยังไม่พอ จงเดิน จงนั่ง จงทำทุกอย่าง ด้วยท่าทางของคนที่เขาสำเร็จแล้ว รวยแล้ว และเขียนคำขอบคุณความรวย เงิน ความมั่งคั่งที่คุณเคยมี และอยากจะได้รับมา ข้อ 4 บันทึกความมั่งคั่งแบบสมจริง การเขียนคำพูดให้เหมือนกับเกิดขึ้นแล้ว คือการสร้างแม่เหล็กดึงดูด แทนที่คุณจะเขียนว่าฉันอยากได้เงิน ให้เขียนว่าฉันได้เงิน 100,000 บาทแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ เขียนทุกเช้าหรือว่าก่อนนอนก็ได้ ใส่อารมณ์จริงลงไป ไม่ใช่เขียนแบบฝืนๆและไม่เชื่อ อ่านออกเสียงพร้อมกับคำพูดที่ทรงพลัง เสียงที่ทรงพลังพร้อมกับรอยยิ้ม เขียนใส่สมุดที่ดูพิเศษ ราวกับว่ามันเป็นสมุดแห่งเวทมนต์ มันคือสมุดพลังงานของคุณ ข้อ 5 คลื่นจิตคือบัญชีลับของคุณ จิตของคุณนั้นคือคลื่นพลังงานที่ปล่อยออกไปทุกวินาที คุณส่งคลื่นอะไรออกไป คุณก็ได้รับแบบนั้น ถ้าคุณพูดว่าทำไมฉันจนแบบนี้ คุณได้ปล่อยคลื่นความจนออกไปแล้วครับ จงฟังเสียงในหัววันละ 2-3 ครั้ง แล้วฝึกเขียนว่า ตอนนี้ฉันกำลังคิดแบบไหนกันแน่ การฝึกสังเกตอารมณ์ จับอารมณ์จะทำให้คุณเข้าใจว่า ตอนนี้อะไรหยุดยั้งคุณ ฝึกพูดคำว่า ดีจัง ฉันมีแล้ว เช่น ดีจังที่ฉันมีเงิน 100,000 บาทแล้วเย่นะ แล้วคุณก็เป็นเสียงดีใจ ทำท่าทางดีใจนะครับ หยุดส่องชีวิตคนอื่น หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นได้แล้ว เปลี่ยนบทสนทนานะครับ ในการที่คุยกับเพื่อน แล้วก็คุยแต่เรื่องหนี้สินหรือปัญหาเนี่ย ให้มาคุยเรื่องของความมั่งคั่ง การไปข้างหน้า ข้อ 6 ความรู้สึกว่ามีอยู่แล้วเนี่ยจะเปลี่ยนเกมชีวิตคุณ Neville goddard ได้กล่าวไว้ว่า ถ้าคุณรู้สึกราวกับว่ามันเป็นจริง มันก็จะกลายเป็นหัวใจหลัก ถ้าคุณยังรู้สึกว่าไม่มี คุณก็จะดึงดูดแค่สิ่งที่คุณไม่มี จงฝึกพูดกับตัวเองว่า ฉันมีแล้ว ฉันเป็นแล้ว ฉันได้รับแล้ว และรู้สึกซาบซึ้งกับสิ่งที่คุณมีที่ผ่านมาในชีวิต สิ่งเล็กๆในชีวิตในตอนนี้ และต่อไปก็อาจจะหมายถึงสิ่งยิ่งใหญ่ที่มันกำลังเดินทางเข้ามา ให้คุณฝึกขอบคุณล่วงหน้าจะดีที่สุดครับ เปลี่ยนจากคำว่าฉันต้องการเงิน เป็นขอบคุณที่ฉันมีเงินแสนในบัญชีแล้ว เย่นะครับ แล้วคุณก็ทำท่าเย่ไปนะครับ ใช้สมาธิประจำวันเพื่อหล่อเลี้ยงความรู้สึกนั้น ให้อยู่ในสภาวะสงบนิ่งเป็นกลาง แล้วคุณจะจูนทุกอย่างได้ง่ายๆ ข้อ 7 เลิกส่งคลื่นขัดแย้งกับสิ่งที่คุณต้องการได้แล้ว คุณอาจจะพูดว่าฉันอยากมีเงินนะครับ แต่ว่าลึกๆแล้วกลัวการมีเงิน กลัวจะแปลก กลัวจะไม่เหมือนเพื่อน เสียเพื่อน กลัวจะไม่เป็นตัวเอง กลัวต้องรับผิดชอบเพิ่มและอีกมากมายครับ นี่แหละครับคือแรงต้าน เช่น คุณอยากจะรวย แต่ว่ากลัวถูกมองไม่ดี แปลกแยกกับเพื่อน จึงไม่เคยได้เงินจริงๆ จงเขียนข้อเสียที่คุณกลัวหากคุณรวย แล้วเผากระดาษนั้นทิ้งหรือว่าฉีกทิ้งซะ แล้วเปลี่ยนความเชื่อว่าคนรวยเนี่ยคือคนที่เห็นแก่ตัวทำธุรกิจสีเทา คนรวยที่เขาเป็นคนดีก็มีอยู่นะครับ ต้องโฟกัสไปที่คนแบบนี้ จากนั้นพูดกับตัวเองใหม่ว่าเงินขยายความดีในตัวฉัน ใช้การให้อภัยตัวเองเพื่อล้างความเชื่อเก่าๆ ข้อ 8 คนมั่งคั่งมีพลังใจไม่ใช่แค่พลังเงินเท่านั้น เงินคือผลลัพธ์ไม่ใช่ต้นเหตุ คนที่มีคลื่นของพลังใจสูงเท่านั้น ที่เงินจะเข้ามาหาแบบยั่งยืน เช่น เจ้าของธุรกิจที่ยืนหยัดแม้จะเจ๊ง2รอบก็ตาม แต่สุดท้ายก็กลับมีคนลงทุนให้โดยไม่ต้องขอเลย จงมองตัวเองว่าเป็นแหล่งพลังงานชั้นดีเยี่ยม ไม่ใช่ผู้ขอพลังงานจากโลกภายนอก จงฝึกความกล้าคิดใหญ่ทุกๆวันครับ และทำสิ่งที่คนรวยในอนาคตเขาจะทำกัน เขาทำกันยังไงอ่ะ เขากิน เขาเดิน เขานอน เขานั่ง เขาพูดอย่างไร สวมกันเป็นพลังงานแบบนั้น จงยิ้มแบบผู้ชนะ แม้ในวันที่คุณยังไม่มีเงิน ข้อ 9 พลังแห่งคำยืนยัน affirmation จะต้องรู้สึกด้วย ไม่ใช่แค่พูดว่าฉันรวย ฉันอยากรวย แต่ให้พูดให้ร่างกายคุณสั่นสะเทือน vibration ตาม ให้หัวใจนั้นเต้นแรง น้ำตาคลอ เช่นคนที่พูดว่าฉันได้รับเงินแล้ว จนร้องไห้ด้วยความซาบซึ้ง เขาสามารถดึงดูดเงินแสนได้ภายในไม่กี่วันเท่านั้น เช่น ฉันได้รับเงินแสนบาทเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ร้องไห้หรือว่ายิ้ม ขนลุกกอดตัวเอง จงเขียนคำยืนยันของคุณ แล้วพูดต่อหน้ากระจก จงใช้เสียงจากหัวใจไม่ใช่ปาก จงพูดตอนก่อนนอน และขณะที่จิตใจคุณผ่อนคลายที่สุด เปลี่ยนคำ affirmation ทุกสัปดาห์ให้ตรงกับปัจจุบัน ปรับไปเรื่อยๆได้ครับ จนกว่าคุณจะรู้สึกดีกับประโยคนั้น คือบางคนพูดประโยคนี้มันไม่ฟินไม่อิน ก็เปลี่ยนประโยคได้นะครับ ข้อ 10 อย่าขอให้สั่ง Neville goddard บอกว่าคุณนั้นคือพระเจ้าในจิตใจของคุณเอง อย่าอ้อนวอนจักรวาลเหมือนกับขอทานครับ แต่จงสั่งให้มันเกิดขึ้น แทนที่จะบอกว่าได้โปรดนะ ขอให้ฉันได้เงิน ให้พูดว่าขอบคุณที่เงินก้อนใหม่เนี่ยมาถึงฉันแล้ว จงพูดด้วยน้ำเสียง ความรู้สึกนี่คือของฉันและเป็นเจ้าของมัน ฝึกพูดคำว่านี่มันเป็นของฉัน นี่คือของฉัน จินตนาการว่าเงินโอนเข้าบัญชีคุณแล้ว เช็คแอปในธนาคาร ปกติแล้วชีวิตจริงเนี่ย คุณเช็คเงินในธนาคารใช่ไหมครับ ในจินตนาการคุณก็เช็คเงินเหมือนกัน แต่ว่ามันมีเงินแสนโผล่ขึ้นมา 300,000 400,000 ตามที่คุณต้องการเลยครับ ทำสิ่งที่คนมีเงินทำ ไม่ใช่แค่รอให้มันเกิดขึ้นแล้วค่อยทำนะครับ ข้อ 11 ความสม่ำเสมอเนี่ยจะเป็นตัวเร่งปาฏิหาริย์หากคุณฝึกบ่อยๆ ถ้าคุณจินตนาการ 3 วันแล้วก็หยุด 4 วันมันก็ไม่ได้ผลครับ คุณจะต้องอยู่ในคลื่นและสภาวะนั้นอย่างต่อเนื่องที่สุดครับ เพราะว่ามันจะฝังรากลึกลงไป เช่น คนที่พูดคำเดียวทุกวัน ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ มันก็จะกลายเป็นจริงอย่างน้อยใน 60 วัน จงจัดเวลาให้คุณนั้นได้ปล่อยพลังอย่างมีวินัยที่สุด ตั้งนาฬิกาปลุกครับเตือนให้คุณพูด affirmation อย่างน้อยวันละ3รอบ จงจดบันทึกความมั่งคั่งที่คุณอยากได้ 21 วันติดต่อกัน อย่าหยุดเชื่อ แม้ยังไม่มีหลักฐานก็ตาม ข้อ 12 ความมั่งคั่งคือพลังงานครับ มันไม่ใช่กระดาษ เงินไม่ได้อยู่ในธนาคารก่อนนะ แต่ว่ามันอยู่ในพลังงานของคุณต่างหาก มันจึงแสดงออกมาเป็นตัวเลขและผลลัพธ์ต่างๆ เช่น คนที่เปลี่ยนคลื่นจากโลกภายใน จากความขาดแคลนเป็นอุดมสมบูรณ์ อยู่ๆก็มีโอกาสเข้ามาแบบไม่คาดคิด จงมองเงินว่าเป็นเพื่อน ไม่ใช่สิ่งที่ห่างไกล พูดกับเงินว่าขอบคุณนะที่อยู่กับฉัน และอย่ากลัวบิล อย่ากลัวการจ่ายเงินครับ เพราะว่าทุกการจ่ายเงินเนี่ยมันก็ทำให้คุณได้กินของอร่อยได้มีชีวิตดีไม่ใช่เหรอครับ ก็จงขอบคุณมัน จงส่งพลังของคนที่พร้อมใช้ไม่ใช่รอใช้ วันนี้ครับ คุณอาจจะยังไม่มีเงินในบัญชีมากมายก็จริง แต่ถ้าคุณนั้นมีภาพที่มั่งคั่งในใจอย่างมีคุณภาพแล้ว แล้วก็ชัดเจนด้วย จักรวาลนั้นจะรีบวิ่งตามคุณทันที เพราะคุณได้ส่งสัญญาณแห่งพลังที่ไม่มีอะไรต่อต้านได้ อย่าลืมกดติดตาม Motivation Podcast เพื่อรับอาหารสมองคนสำเร็จทุกวัน
และขอแจ้งข่าวสารอัปเดต ตอนนี้มีอีบุ๊กมาใหม่ 2 เล่มครับ เล่มแรกก็คือจิตวิญญาณกฎแรงดึงดูด มีทั้งหมด 50 ข้อ และในแต่ละข้อนั้นก็จะมีข้อย่อยอีกประมาณ 10 ข้อครับ และทำให้คุณนั้นได้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของกฎแรงดึงดูดจิตวิญญาณ การใช้อย่างถูกต้อง และต่อมาครับก็จะเป็นของ Neville goddard เพียงคนเดียวเท่านั้น คืออันนี้จะเป็นจิตวิญญาณเฉพาะ Neville goddard นะครับ ใครที่ชื่นชอบ Neville goddard ก็จะเป็นเล่มนี้ครับ ทั้งกฎของการสมมุติจินตนาการ หรือว่าการใช้อารมณ์ความรู้สึกทั้งหมดเลย ที่เกี่ยวกับ Neville goddard อันนี้เพียง 199 เท่านั้น ทั้งหมดนี้นะครับรวมกันอยู่ที่ 398 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าพี่ๆนั้นรับ 2 อีบุ๊กครับ ก็เพียงแค่ 279 บาทเท่านั้น กรณีที่จะรับโปรนี้ก็ต่อเมื่อ CF 2 e-book นะครับ สามารถทักมาที่ Line ID @oppaesan หรือว่าสแกน QR Code ที่หน้าจอนี้ได้นะครับ ให้พี่ๆนะครับแจ้งอีเมลให้ถูกต้อง แล้วก็รอรับ e-book ได้เลยครับ
อันนี้เป็นตัวอย่างอีบุ๊กประจำสัปดาห์สำหรับสมาชิก Premium Club ในช่อง Motivation Podcast นะครับ ทุกๆสัปดาห์เราจะมีอีบุ๊กให้กับคุณ แน่นอนครับ คุณสามารถโหลดได้ฟรี เพียงแค่คุณสมัครสมาชิก
บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ NLP จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้น
สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ LINE @โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ